ติทันตา สันติเย ยังมุนิวระ วะจะนังสา ธโอเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยาม ภะทาน ตา วันพุธที่ 29 ตุลาคม 2560 นับแต่นี้ และขอท่านได้อำนวยพร ลงมาวางไว้ที่โต๊ะตรงไหนก็ได้ครับท่านได้ความปรารถนาไม่มีผู้ที่อยู่ เราได้รับแล้วนะครับ เมื่อทุกได้ทำคู่แล้วเดี๋ยวเราจะกล่าวถวายพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอคุณ นิพนธ์และคุณครู การกล่าวคำถวายนะครับคำกล่าวเป็นเพียงคำสมมุตินะครับสำคัญคือจิตใจของท่าน จิตของท่านที่คิดจะถวายด้วยความเคารพด้วยความบูชา นะครับขอให้ท่านตั้งใจน้อมระลึกถึงคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์เพื่อที่จะกล่าวคำถวายเป็นเครื่องสังเวยและเหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุธ 17 พระพฤหัสบดี 19 พระศุกร์ 21 พระเสาร์ 10 พระราหู 12 พระเกศ 9 เที่ยวท่องไปทั่วทิศาแล้ว ท่านจงเสด็จลงมายังเมืองอุตรกุรุทวีป อมรโคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และชมพูทวีปแล้ว ท่านจึงเสด็จลงมาประทานพระพรมหามงคล ตามยุคลแบบโบราณมีนานมา เวียนรอบในราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีน ขอให้คุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยมงคลสุขสดใสทุกวันวานทรงเสด็จมาประทานพรมงคล จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบริรักษ์ แด่ผู้บริหารผู้กำกับนักแสดงทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังละครเรื่อง จิตสะกดแค้นให้ลงสุขสวัสดิ์นิรามัยนิราชทุกปัทวะสัพพภัยมลายสิ้นเสวยสุขทุกเมื่อดังคำที่คณะได้ประกาศองค์การณบัดนี้เทิน ท่านจะโปรยดอกไม้เป็นการบูชาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราปลูกต้นไม้ก็หวังดอกและหวังผลนะครับตอนนี้ดอกไม้ได้ผลิดอกผลสำเร็จได้เกิดขึ้นตามความปรารถนาของทุกท่าน กับการเปิดละครเรื่องจิตสะกดบุญด้วยความตั้งใจของท่าน นะครับไม่มีใครช่วยใครได้ นะครับหรือการภาวนาใดๆก็ตาม นะครับน้อมนำบุญเหล่านั้นมาเป็นเครื่องขอพรต่อเหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าเรานะครับ ตั้งใจแล้วก็ขอพรนะครับ สิโรเม ขอเดชเทพเทวาพระพรหมเทวาพระภูมิเทวาซึ่งรักษาที่รับพระพรจากเจ้ากรุงพาลีและเหล่าเทพยดาทั้งปวงขอให้วัฒนาสิ่งสุขแก่ผู้บริหารผู้กำกับนักแสดงทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังละครเรื่อง จิตสะกดแค้น ให้มั่นคงมีเงินทองทรัพย์พัสดุข้าวของมีนองเนืองทั้งวัดผาอลังการทุกสรรพสิ่งกับทั้งอุปโภคบริโภครักษา จงเจริญวัฒนาในที่นี้อายุมีสำคัญเท่าพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลาน สำหรับการเปิดกล้องละครเรื่องจิตสะกดแค้นสำเร็จสมบูรณ์ตามความปรารถนาของทุกท่านแล้วนะครับขออนุโมทนาทุกท่านในความตั้งใจนะครับขอความศรัทธานี้จงนำมาซึ่งความสำเร็จในความปรารถนาของท่านทุกประการนะครับเรากราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเดี๋ยวเรากล่าวลาขอพร้อมกัน
ตา สูสีกันเลยสามคนเนี้ย เป็นหมอใช่ไหม ตัวจริงเป็นหมอใช่ไหม
โอเคขออนุญาตกล้องกลางนะคะพร้อมค่ะมา หนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ หนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยครับ
หลังจบภารกิจเป็นตรงนี้ ตัวเบลเลอร์เลยนะจ๊ะ ณิชาปัง
กล้องกลางนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามกล้องนี้ต่อค่ะ
ต่อนะครับหนึ่งสองสาม